สวัสดีครับคุณผู้ชมก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับ Nickky Gaming นะครับแล้วก็ Not Tomochi แล้วก็น้องขนมปังนะครับก็วันนี้เนี่ยใน Sea of Thieves นะครับเขาได้เอ่ออัปเดต Story ห้า นะครับเป็นเอ่อ Story ใหม่เข้ามานะครับก็ตอนนี้เนี่ยเนื้อเรื่องของ Golden Sand ของ Merrick เนี่ย ได้ดำเนินมาครึ่งตอนแล้วนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมและน็อตแล้วก็น้องขนมเนี่ยจะพาคุณผู้ชมนะครับไปทำ quest ใหม่นะครับว่า quest ใหม่เนี่ยทำยังไงบ้างนะครับแล้วก็มีสมุด journal เนี่ยดูตรงไหนยังไงนะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมและเพื่อนเนี่ยพาคุณผู้ชมไปดูนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและน็อตเนี่ย มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับก็เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะฮะ ก็เริ่มแรกนะครับคุณผู้ชมก็ให้คุณผู้ชมนะครับเดินทางมาที่ Outpost นะครับก็จะเป็นโพสต์ไหนก็ได้นะครับ จากนั้นเนี่ยให้คุณผู้ชมนะครับเเดินทางมาหาผู้หญิงที่ชื่อลาลีน่านะครับ
Go on, surprise me.
แล้วก็ให้เราเนี่ยทำการเลือกคำสั่งด้านล่างนะครับโดยการคุยกับลาลีน่านะ
Adventure calls. Thanks for coming to me. I'm asking everyone I meet if they
เมื่อคุณผู้ชมนะครับได้ทำการคุยกับลาลีน่าเพื่อรับ quest มาแล้วนะครับก็ ลาลีน่าเนี่ยเขาจะให้เรานะครับเดินทางไปที่สตีเฟนสปอยนะครับหรือว่าซีโพสที่ขายปลานั่นเองนะ ก็สตีเฟนสปอยนะครับจะอยู่ที่พิกัด L สิบห้า และ สิบหก นะครับจะอยู่คาบเส้นแนวนอนแบบนี้เลยนะฮะ ก็ให้เราเดินเรือไปได้เลยนะครับ เมื่อคุณผู้ชมนะครับเดินทางมาถึงสตีเฟนสปอยแล้วนะครับก็ ให้คุณผู้ชมนะครับขึ้นมาที่เกาะซีโพสนะครับ ก็ให้เดินมาตรงเก้าอี้ที่เมอริกเคยยืนอยู่นะครับคุณผู้ชมเนี่ยจะพบกับแผ่นกระดาษนะครับ ก็ให้เราเนี่ยทำการเก็บขึ้นมา เมื่อเราทำการเก็บใบกระดาษ quest ขึ้นมาแล้วนะครับก็ในใบกระดาษเนี่ยเขาจะบอกว่าให้เราเนี่ย ไปเกาะนะครับที่ถูกซ่อนอยู่ที่ไม่มีบน map นะครับระหว่างเกาะชีเบกเวย์กับเกาะ Hidden Spring Keep นะครับก็ พิกัดเนี่ยจะอยู่ที่ เค เก้า นะครับก็ให้เราเนี่ยสังเกต จากตัวอักษรภาษาอังกฤษด้านบนนะครับแล้วก็ตัวเลขด้านซ้ายนะครับ พิกัดจะอยู่ที่ เค เก้า นะ จากนั้นนะคุณผู้ชมเมื่อคุณผู้ชมนะครับเดินทางมาถึง พิกัดในแผ่นกระดาษที่เขาได้ให้มาแล้วก็ให้คุณผู้ชมนะครับทำการลงเรือมาทั้งหมดเลยนะครับ ก็คุณผู้ชมเล่นกับเพื่อนกี่คนเนี่ย คนทุกคนในเรือเนี่ยจะต้องลงมายืนที่ตรงนี้นะครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยจะไม่สามารถรับ quest ได้นะ ก็ให้เราเนี่ยทำการ คุยกับเบล
It's good to see you.
แล้วก็เลือกคำสั่ง
There's no time to waste. Ah, we meet again. Let me guess.
เมื่อเบลได้พูดจบนะครับ ก็ให้เราเนี่ยทำการคุยกับเบลอีกหนึ่งครั้งนะครับ
Here at last.
แล้วก็เลือกหัวข้อ ด้านล่างนะ
We have work to do. Well then, it is time you learned what took place here. For better or for worse. Poor Merrick. Lured out here alone,
ก็เราจะเห็นว่าเมอริกเนี่ยกำลัง
only to be attacked and cut down on the sand.
สู้กับ ผู้หญิงนะครับที่ ว่าใส่ชุดริปเปอร์นะ
I don't know who would want Merrick dead, but I fear this is his final end.
ก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นวันด้าหรือว่าจะเป็นใครนั่นเองนะคุณผู้ชม
If his spirit did not reach the ferry,
เมื่อเราทำการคุยกับเบลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เบลเนี่ยเขาจะให้มาเป็นหนังสือนะครับ ก็ให้เราเนี่ยเปิดมาหน้าสุดท้ายได้เลยนะครับ ก็คุณผู้ชมเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าทางด้านซ้ายเนี่ยมันเป็นเกาะนะครับ ก็พิกัดของเกาะที่เราจะไปนะครับ ก็จะเป็นเกาะ Wanderer Refuge นะครับ จะอยู่ในพิกัดระหว่าง F กับ G นะครับ อยู่ในพิกัดที่ สิบสอง และ สิบสาม นะครับ ก็คือเกาะอันนี้นะ ก็เมื่อเรานะครับเดินทางมาถึงเกาะ Wanderer Refuge แล้วนะครับ ก็ให้เราเนี่ยทำการกดตัว Q นะครับ แล้วก็ Space Bar นะ แล้วก็เลือกตะเกียงนะครับ ขึ้นมา จากนั้นนะครับคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการใช้ตะเกียงนะครับ ฉายนะครับที่พื้นแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเนี่ยจะพบกับผู้หญิงที่ใส่ชุดริปเปอร์นะครับ กำลังนั่งเขียนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีสมุด journal นะครับเล่มแรกนะครับ ก็ให้เราเนี่ยทำการอ่านได้เลยนะ อ่านสักสองครั้งนะครับ กันพลาดนะ เมื่ออ่านแล้วนะครับ ก็ให้เราเนี่ยใช้ตะเกียงนะครับ เดินตามรอยเท้าไปเรื่อยๆเลยนะครับ ก็รอยเท้านะครับ เขาจะนำเรามาในห้องของเฟมฮาร์ดนะครับ เมื่อคุณผู้ชมมาถึงในห้องของเฟมฮาร์ดแล้วนะครับ ก็ให้เราเนี่ยสังเกตที่มันเป็นหัวกะโหลกแบบนี้นะครับ ก็ให้เราเนี่ยทำการกดตัว F นะครับ
The fisherman is dead, but I'm not safe here.
เราก็จะพบ กับ
Time to keep your end of our bargain.
ผู้หญิงที่ใส่ชุดริปเปอร์เช่นเคยนะครับ
Patience, sister.
เมื่อผู้หญิงได้พูดจบแล้วนะครับ ก็ให้เราเนี่ยนำตะเกียงขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เดินตามรอยเท้าไปนะครับ ก็คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่ารอยเท้าเนี่ยเป็นรอยเท้าที่เดินออกไปนะครับ จะไม่เหมือนกับรอยเท้าที่เราได้เดินเข้ามานะ ก็เมื่อเดินมาถึงรอยต่อของรอยเท้านะครับคุณผู้ชมจะพบกับผู้หญิงเหมือนเดิมนะครับแล้วก็สมุด journal เล่มที่สองนะ จะอยู่ทางขวามือนะครับของรอยเท้าที่จะไปต่อนะครับ ก็ให้เราทำการอ่านสักสองครั้งนะครับกันพลาด ฉายเลย ขนมขนมเดินฉายเลยเออเดินนำเลย ฉายไว้เดินนำไว้อ่า อ่าเมื่อเรามาถึง จุดสิ้นสุดของรอยเท้าแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยทำการขุดนะครับ ก็จะได้เป็นซองจดหมาย ก็เมื่อคุณผู้ชมนะได้ทำการเก็บ สมุดเอ่อหรือว่าแผ่นกระดาษขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เขาเนี่ยจะให้มาเป็นเอ่อกระดาษหน้าต่อไปในสมุดของเรานะครับก็ให้เราเนี่ย เอ่อเดินทางมาที่เกาะ Sailor Bounty นะครับ ก็พิกัดเนี่ยจะอยู่ที่ ซี สี่ นะครับ ก็เมื่อเรานะครับเดินทางมาถึงเกาะ Sailor Bounty แล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยใช้ตะเกียงขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ เมื่อเราเดินมาเนี่ยเราจะพบกับผู้หญิงนะครับกำลังเขียนหนังสือแล้วก็มี journal นะครับเล่มที่สามอยู่นะ จากนั้นนะครับก็ให้เราเนี่ยเดินตามรอยเท้าไปได้เลยนะ
Boss said to give this to you. You got our orders?
ก็เหมือนเขาเนี่ยให้เรามาดูเรื่องราวนะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยทำการ ฆ่านะครับวิญญาณริปเปอร์ด้วยนะ จากนั้นนะคุณผู้ชมเมื่อคุณผู้ชมนะครับได้ทำการเอ่อเคลียร์เกาะเอ่อ Sailor Bounty ไปแล้วนะครับก็ในหนังสือที่เบลให้มาเนี่ยก็ด้านซ้ายเนี่ยก็จะถูกขีดค่านะครับซึ่งเราจะสำเร็จนะครับต่อมาจะเป็นเกาะทางหนังสือด้านขวานะครับก็พิกัดเนี่ยจะอยู่ระหว่าง G กับ H นะครับแล้วก็เลขก็จะเป็นสามและสี่นะครับอยู่ระหว่างกลางนะ เกาะนี้นะครับ โอเคครับคุณผู้ชมเมื่อคุณผู้ชมนะครับได้เดินทางมาถึงเกาะที่ผมได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับก็ ผมบอกคุณผู้ชมก่อนว่าให้คุณผู้ชมเนี่ยลงมาทางเกาะทางฝั่งนี้ก่อนนะครับ ทางฝั่งขวานะ จากนั้นเนี่ยให้เราใช้ตะเกียงนะครับเหมือนเดิมนะครับ ฉายนะครับแล้วก็เราก็จะพบกับผู้หญิงนะครับเหมือนเดิมแล้วก็ให้เราเนี่ยทำการอ่านหนังสือนะครับ journal เล่มที่สี่ได้เลยนะ จากนั้นนะครับคุณผู้ชมก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยเดินตามรอยเท้ามานะครับ โดยเดินข้ามฝั่งมาทางเกาะด้านซ้ายนะครับ ก็เราก็จะพบ กับ
Took us a while, but we fished it up in the end.
Reaper นะครับเหล่า Reaper กำลังคุยกันอยู่นะฮะ
All that remains of the mighty Gold Hoarder.
โอเค อ่าเมื่อเราเนี่ยได้ทำการฆ่าเหล่า Reaper ไปแล้วนะครับ ก็เขาก็จะ drop มาเป็น ซองจดหมายนะครับ หรือว่าแผ่นกระดาษในหนังสือหน้าต่อไปนั่นเองนะ ก็ให้เราเนี่ยทำการเปิดหนังสือขึ้นมานะครับ เพื่อไปเกาะต่อไปเลยนะ เมื่อเราเนี่ยทำการเก็บแผ่นกระดาษจากเหล่า Reaper มาแล้วนะครับ ก็จะให้มาเป็นแผ่นกระดาษหน้าต่อไปนะครับ ก็คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าในหน้าซ้ายเนี่ยมันเป็นเกาะนะครับ ก็พิกัดของเกาะทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นเอ่อ Cannon Cove นะครับ ก็ Cannon Cove เนี่ยก็จะอยู่พิกัดที่ F กับ G นะครับ อยู่ในตัวเลขที่ เก้า และ สิบ นะครับ ก็คือ Cannon Cove นะครับ ก็คือเกาะนี้นะ ให้เราเนี่ยล่องเรือไปได้เลยนะครับ เมื่อคุณผู้ชมนะครับได้เดินทางมาถึงเกาะ Cannon Cove แล้วนะครับ ก็ให้เราเนี่ยใช้ตะเกียงเหมือนเช่นเคยนะครับ แล้วก็เดินมาทางด้านขวานะครับที่เป็นแคมป์แบบนี้นะครับ คุณผู้ชมเนี่ยจะพบกับรอยเท้านะครับ แล้วก็พบกับผู้หญิงเนี่ย กำลังอ่านหนังสืออยู่หรือว่าอะไรอยู่สักอย่างเนี่ยนะครับ ก็เราจะพบกับเอ่อ journal นะครับ เล่มสุดท้ายนะครับ คือเล่มที่ห้านะ อ่านให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยตามรอยเท้าไปได้เลยนะครับ
The staff is almost complete.
ว้าว ก็จะเป็น
Return this
แม่มดนะครับ Order of Soul นั่นเองนะ
to Golden Sands and see to it that the weapon.
โอ้เหมือนเขาจะทำอาวุธอะไรสักอย่างนะครับ โอ้ชิต
Aye, aye.
โอ้ อ่าเมื่อเราทำการฆ่าฝูง Reaper ไปแล้วนะครับ ก็ให้เราเนี่ย หยิบจดหมายขึ้นมานะครับ เพราะว่าเขาจะ drop เป็นแผ่นกระดาษเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะเป็นกระดาษหน้าต่อไปนั่นเองนะ เมื่อคุณผู้ชมนะครับได้ทำการเก็บซองจดหมายมาแล้วนะครับ ก็ในหน้าต่อไปเนี่ยเขานะครับจะให้เรา กลับมาที่ Golden Sand Outpost นะครับ ซึ่งเป็น Outpost ที่เอ่อเคยถูกถล่มไปเมื่อเอ่อ story ที่แล้วนะครับ ก็พิกัดจะอยู่ที่ ดี สิบ นะครับ จากนั้นนะคุณผู้ชมเมื่อเราเนี่ยขึ้นมาที่ Golden Sand Outpost แล้วนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยเดินมาที่ร้านค้าอาวุธนะครับ ซึ่งร้านค้าอาวุธเนี่ยเขาจะมีเอ่อกล่องที่เปลี่ยนอาวุธแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยทำการเก็บแผ่นกระดาษนะครับที่อยู่ทางเข้านะครับ เมื่อเรานะครับได้ทำการเก็บแผ่นกระดาษมาจาก Golden Sand Outpost แล้วนะครับ ก็เขาเนี่ยจะให้มาเป็นแผ่นกระดาษนะครับทั้งสองหน้านะครับ ในหน้าขวานะครับคุณผู้ชมก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยเอ่อเดินทางมาที่ เค เก้า นะครับ เพื่อกลับไปหาเบลนะ ก็คือเป็นเกาะที่ไม่มีในแผนที่นะครับ จะอยู่พิกัดที่ เค เก้า นะ ก็ให้เราเนี่ยล่องเรือไปได้เลยนะครับ ก็นะครับคุณผู้ชมเมื่อเราเนี่ยเดินทางมาถึงเกาะพิกัด เค เก้า แล้วนะครับ ก็ให้เราเนี่ยทำการคุย กับเบลอีกหนึ่งครั้งเพื่อ
It's good to see you.
complete chapter นะ
There's no time to waste. You restored the journal? Let me see.
ก็เมื่อเบลนะครับได้ทำการพูดจบไปแล้วนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการคุย
It's good to see you.
กับเบลอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็
We have work to do.
เลือกหัวข้อด้านล่างนะ
Good, then let's hurry.
ก็ใน หัวข้อการ เลือกหัวข้อนะ
Set sail for the Sea Dog Tavern and I'll meet you there.
ครับคุณผู้ชม ก็ถ้าคุณผู้ชมเล่นกับเพื่อนเนี่
I prefer my own
ยต้องให้เพื่อนนะครับในเรือเนี่ยมายืนอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยคุณผู้ชมจะไม่สามารถรับ quest ได้นะครับ ก็เมื่อเรานะครับได้ทำการคุยกับเบลไปแล้วนะครับ ก็เขาเนี่ยจะให้เป็นแผ่นกระดาษมาหนึ่งแผ่นนะครับ ในแผ่นกระดาษเนี่ยเขาจะเขียนว่า เค สิบสอง นะครับ ในบรรทัดด้านล่างสุดนะครับ เค สิบสอง ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ในนั้นเนี่ยมันจะเป็นเอ่อ Sea Dog Tower นะครับ หรือว่าเกาะด้านหน้าผมนะครับ ก็จะสังเกตได้ง่ายนะครับ ถ้าเรามองมาจากเกาะที่เราไปคุยกับเบลเมื่อสักครู่นี้นะ ก็ให้เราเนี่ยล่องเรือไปได้เลย เมื่อคุณผู้ชมนะครับได้เดินทางมาถึงเกาะ Sea Dog Tower นะครับ หรือว่าพิกัด เค สิบสอง นะครับ ก็ให้เราเนี่ย ขึ้นมาในท่าเรือแบบนี้นะครับ แบบที่ผมยืนตรงนี้นะครับ แล้วก็จะพบกับผู้หญิงนะครับที่เราเอ่อ หามา ตั้งแต่เริ่มทำ story นะครับ ที่ว่าเราจะเห็นเขาเขียนหนังสืออยู่นะครับ ก็ให้เราเนี่ยทำการกด F เพื่อคุยกับเขาได้เลยนะ
Pirates! Always turning up where they're not wanted. I was sure I couldn't be followed.
อ่าเราก็จะรับรู้เรื่องราวนะครับ ก็ หวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ ไปลองทำ quest ตะเกียงที่ผมได้สอนคุณผู้ชมเนี่ยทำไปเมื่อคลิปก่อนๆนี้แล้วนะครับ ก็เดมาโก้เนี่ยเขาได้ถูกสังหารนะครับ ก็ ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่าใครเป็นคนฆ่าเดมาโก้นะครับ ก็สามารถเข้ามาเช็คได้นะครับ โดยการกดแท็บนะครับคุณผู้ชมแล้วก็เลือกหัวข้อด้านสุดท้ายนะครับ แล้วก็เลือกอันที่สองนะครับ ก็คุณผู้ชมจะเห็นว่าถูกติ๊กถูกทั้งหมดนะครับ ก็ถ้าติ๊กถูกทั้งหมดเนี่ยก็จะสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ให้เราเนี่ยเช็คของในหัวข้อด้านด้านล่างได้เลยนะ ก็จะเป็นเอ่ออีโมนะครับ ท่าทางแล้วก็เอ่อฉายานะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ story ที่ห้านะครับ ก็ใน story นี้เนี่ยผมคิดว่า ไม่มันเท่าไหร่นะครับ ก็ผมคิดว่าเขาน่าจะเล่าเรื่องราวนะครับว่าใครจับเมอริกไปนะครับ แล้วก็จับไปไว้ที่ไหนนะครับ แล้วก็เผยนะครับว่าใครเป็นคนฆ่ากัปตันเดมาโก้นะครับ กัปตันเดมาโก้เนี่ยเเป็นกัปตันของซีด็อกนะครับ ซึ่งคนที่ฆ่าเนี่ยเขาเป็นรองหัวหน้านั่นเองนะ หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะไปทำ story นี้กันนะครับ เพราะว่ามันได้ของด้วยนะครับ แล้วก็เป็นของที่ rare นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมเนี่ยแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยต้องขอตัวตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ยังไงฝากกดติดตามช่องผมนะครับ แล้วก็ช่องคุณน็อตโทโมชินะครับ แล้วก็ช่องน้องขนมปังนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะแปะลิงก์นะครับ ทั้งช่องน็อตแล้วก็ช่องน้องขนมเนี่ยเอาไว้ด้านล่างคลิปนะครับ ยังไงฝากคุณผู้ชมเนี่ยไป follow กันด้วยนะครับ แล้วก็ใครมีข้อสงสัยอะไรตรงไหนเนี่ยสามารถทักเพจนะครับ ไปถามทั้งน็อตทั้งผมหรือว่าน้องขนมได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงจะรีบเข้าไปตอบกันแล้วกันนะครับ ก็วันนี้พวกผมนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เจอกันในทะเลนะฮะ